สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ สวัสดีจากที่ทำงานค่ะพี่น้องขา <laughs> กลัวมันจะสายต้องมาสวัสดีซะก่อนค่ะ นั่นเลยค่ะ วันก่อน Khawnorkna เล่าให้พี่น้องฟังแล้วนะ ว่า วันสำหรับวันศุกร์นะวันนี้นะคนที่บ้านที่ Khawnorkna มาช่วยวันศุกร์เนี่ย พี่น้องค่ะ Khawnorkna จะ หยุดนะจะไม่มาช่วย วันก่อนก็บอกเขาแล้วแล้วเคยเล่าให้พี่น้องฟังแล้วนะ ว่า หลังจากเดือนสิ้นสุดเดือนมกราอาทิตย์สุดท้ายอ่ะ เพราะฉะนั้นนะ อาทิตย์หน้าเป็นครั้งสุดท้ายค่ะพี่น้องขาอาทิตย์หน้าเป็นครั้งสุดท้ายที่มาช่วยบ้านนี้นะ Khawnorkna เล่าให้พี่น้องฟังวันก่อนว่าเราจะไปช่วยอะไรหรือทำอะไรไม่เป็นทางการไม่มีอะไรในกระดาษก็ตามนะ เราต้องบอกก่อนจะออกอะประมาณ2 เดือนหรือ1 เดือน อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้สุภาพเป็นระเบียบเรียบร้อยตามระเบียบของกฎทั่วๆไปของในโลกนี้ไม่ใช่พอเราจะออกแล้วเราออกเลยนะพี่น้อง นั่นแหละเขาก็เสียใจนะก็เสียใจอ่ะเพราะว่าเขาชินกับเราอ่ะแต่เราอ่ะเหตุผลก็บอกแล้วว่าเราอยากมีเวลาว่างสักวันอ่ะพี่น้องคือว่าเราอยากว่างสักวันหนึ่งอ่ะวันศุกร์อ่ะอยากว่างแต่ยังไงถ้าว่ามัน ว่างเยอะไป Khawnorkna ก็เพิ่มเวลาของทำงานที่บริษัทนั้นได้ค่ะบริษัทที่เราทำที่ไปช่วยคนป่วยคนอะไรนั่นน่ะ นั่นแหละ เนี่ยทำไปด้วยแล้วก็ เช็ดเคาน์เตอร์ในครัวเนี่ย นี่ยืนอยู่ในครัวเนี่ย เช็ดเคาน์เตอร์ในครัว <laughs> ยืนอยู่ในครัวก็เลยมาสวัสดีพี่น้องงานเยอะมากค่ะพี่น้องขาเหนื่อยนะ พูดถึงเหนื่อย เหนื่อยบางทีก็อยาก กลับไปอยู่ในป่านะไปอยู่แถวในป่าเลี้ยงควาย <laughs> เดี๋ยวนี้ควายก็แพงนะพี่น้องตัวเป็นล้านนะพูดถึงอะนะ <laughs> ทำไปด้วยเจ็ดไปด้วยแล้วทีนี้ นั่นแหละอยากกลับไปอยู่ในป่านะพูดถึงขายบ้องขายบ้านทีนี้ให้หมด <laughs> ขายบ้องขายบ้านให้หมดกลับไปอยู่ในป่า แล้ว ตอนบ่ายค่ะพี่น้องตอนบ่าย 4:15นัดกับลูกค้าลูกค้าน่ะนัดก็อยากนัดก็จะตัดผมค่ะเพราะว่าคนที่นี่นะเขาชินกับเราอ่ะพี่น้องก็ตัดผมกับเรา แล้วเขาก็อยากตัดผมตัดกับเราอยู่นั่นเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตัดพ่อแล้วก็ตัดลูกด้วยค่ะแล้วทีนี้พี่น้อง ข้าวนอกนาเขาบอกว่า มาที่บ้านฉันนะไม่สะดวกแล้วคือว่าบางทีก็ ไม่สะดวกเขาไม่อยากให้ใครมาน่ะพี่น้องค่ะ เขาก็บอกว่า ไปที่บ้านเขาเขาบอกเดี๋ยวเขามารับก็อยู่ไม่ไกลกันนั่นแหละอยู่แถวนั้นแหละอก 7-8 กิโลนั่นแหละ ขับรถไปเขาบอกเขามารับแล้วเดี๋ยวเขาก็มาส่งว่าอย่างเงี้ย ตัดไปตัดให้เขาหน่อยผมยาวตั้งแต่ปีใหม่ก็บอกยังไม่ได้ตัดเลยว่า พี่น้องเอ้ยงานเยอะแล้วก็เหนื่อยอะนะเหนื่อยพูดถึงเหนื่อย เมื่อก่อนอาหารเยอะกว่านี้นะแต่เรายังอายุน้อยนะพี่น้องเมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนเรายังอายุน้อยเราไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ อายุมากแล้วอ่ะพี่น้อง <laughs> คนผู้ชายอ่ะ คุณผู้ชายก็นั่งทำงานอยู่ข้างบนก็มีออฟฟิศอยู่ข้างบนก็อยู่ก็ทำงานข้างบนนะพูดถึงเพราะว่าเขามีบริษัทของตัวเองอ่ะพี่น้อง นั่นแหละโอ้ยเขาทำไปพูดไปแหละนั่นแหละพี่น้องเสียดายนะพูดถึงนะ พูดถึงเสียดายนะบ้านเนี้ย ชั่วโมงละ22.50นะ เพราะว่าก็มีแมว แต่มีแมวเราไม่ทำอะไรนะกับแมวอ่ะไม่ล้างจงล้างจานแมวอะไรทั้งสิ้นแต่คือว่าถ้าเขามีสัตว์นะ ขนอะไรอย่างเงี้ย มันจะร่วงลงไง มันจะร่วงลงแล้วเราก็ไม่คิดเราจะคิดเกินไปกับที่บ้านที่ไม่มีสัตว์ไงพี่น้องขนอะไรมันจะร่วงลง นั่นแหละ22.50 ยูโร1ต่อ1ชั่วโมง แล้วทำ3 ชั่วโมงครึ่งนะก็ไม่มีอะไรก็เนี่ยเช็ดเช็ดอย่างเงี้ยพี่น้องกา แล้ว ถ้าคนไทยนะพูดถึงมาอยู่ที่นี่นะทำสบายเลย ถ้าสามีทำงานได้เงินเดือนเยอะแล้วแล้วมาหางานอย่างเงี้ย ทำแล้วก็ภาษีก็ไม่ต้องจ่ายฟรีก็ได้นะพูดถึงอ่ะเราทำงานเล็กๆน้อยอ่ะอย่างเงี้ย แต่ของข้าวนอกนานะพี่บ่าวนับหมดแหละภาษี <laughs> เปิดเลขบัญชีนับหมดได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่นับเสียภาษีหมดของเขา <laughs> น่าสงสารตัวเอง นั่นแหละพี่น้อง ก็เสียดายนะพูดถึงเขาก็เสียใจนะที่เราหยุดทำอะนะก็อยู่กันหลายปี 8-9 ปี 10 ปีไม่รู้ <laughs> ตั้งแต่ลูกก็แรกเพิ่งเกิดนู่นน่ะ นั่นแหละเสียดายแต่ทำไงได้อะนะเราก็อยากมีเวลาว่างสักวัน ไหนจะเวลาจะไปหาหมอฟัน ไปทำพาสปอร์ตก็ยังไม่ได้ไปบัตรประชาชนไทยก็หมดอายุ ก็ต้องไปทำสถานทูตเขาก็ทำรับทำตั้งแต่9:30จนถึงเที่ยงอะนะตอนบ่ายๆก็เขาไม่รับแล้วอะเขาปิดเราก็ต้องมีเวลาสักวันหนึ่ง หาหมอฟันมั่งทำโน่นทำนี่อะนะพี่น้องค่ะต้องมีเวลาวันหนึ่งอะนะ ถ้าสมมุติว่าเราเหงาเหงาเราทำกับบริษัทเราเลือกเวลาได้เลยนะ เวลาตอนบ่ายๆก็ได้นะตอนบ่ายสักบ่ายโมงบ่ายสองถึงบ่ายสี่โมงอะไรอย่างเงี้ย2 ชั่วโมงอะ ทำกับบริษัทที่ไปดูคนป่วยคนอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง นั่นแหละ ก็อยากมีเวลาว่างแต่ก็เสียดายนะพูดถึงอะ เนี่ยเขาก็เสียใจนะแล้วเขาคิดไม่ออกเขาว่าเขาจะหาใครมาแบบ ไอ้มาเนี่ยทำก็แก๊กอยู่อย่างเงี้ยพี่น้องทำก็แก๊กก็แก๊กอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมาบอกเรานัดกันเราพูดกันแต่ครั้งแรกว่าทำอะไรยังไงไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็ทำก็แก๊กก็แก๊กไปอย่างเงี้ยก็อยากหาคนไม่ก็ไม่ต้องมาบอกมาอะไรเราว่าเราจะไปทำตรงไหนไม่มีอารมณ์ก็ไม่ต้องทำ <laughs> ผ่านไปทำอย่างอื่นจ้ะ <laughs> กลับมาถึงบ้านก็ทอดขาไก่ ทานกับข้าวคงจะอร่อยค่ะ โอ้ยวันนี้เดี๋ยวรีบๆทานข้าวแล้วก็ <coughs> 4 โมงกว่าต้องไปตัดผมอีกค่ะ โอ้ทำงานกัน <laughs> งานเยอะ <laughs>